สวัสดีครับ พบกับร้านวันดีโสธรอีกแล้วครับสำหรับคลิปคลิปนี้ครับเรามาตอบคำถามผู้ติดตามช anel เราครับกรณีสอบถามมาว่าพี่ครับแปดสิบปีกรมตำรวจเหรียญอาร์มเนี่ยบล็อกวงเดือนที่เขาเรียกกันเนี่ยมันเป็นเป็นยังไงครับช่วยบอกให้ผมฟังหน่อยนะครับเราก็จะมาตอบคำถามแต่ต้องอธิบายท่านเข้าใจก่อนว่าสำหรับร้านผมนะครับหรือกลุ่มของผมที่เล่นกันเนี่ยนะครับผมจะตีไม่ว่าจะเป็นบล็อกวงเดือนบล็อกสิบตีบล็อกสายฝนหรือบล็อกธรรมดาเนี่ยผมตีเป็นบล็อกธรรมดาทั่วไปหมดเลยนะครับแต่ผมจะตีเหรียญที่มีราคาขึ้นมาเป็นพิเศษเช่นบล็อกอุดปืนนะครับเราเคยมีคลิปทำให้ดูแล้วว่าบล็อกอุดปืนเนี่ยวิธีการดูดูอย่างไรทำไมผมถึงให้ราคากับบล็อกอุดปืนเพราะว่าบล็อกอุดปืนเป็นบล็อกที่ มีประสบการณ์ครับก็คือขออนุญาตใช้คำว่า ตอนที่เหรียญรุ่นนี้ดังเนี่ยนะครับก็คือคนที่แขวนเนี่ยเป็นบล็อกอุดปืนนะครับแต่เราไม่ได้พูดถึงความ ศักดิ์สิทธิ์อิทธิฤทธิปาฏิหาริย์เราไม่ได้พูดนะครับเรากำลังจะพูดว่า บล็อกที่ดังตอนนั้นคือบล็อกอุดปืนนะครับทำให้เหรียญอาร์มแปดสิบปีกรมตำรวจรุ่นเนี้ยครับ มีราคาขึ้นมานะครับผมก็เลยให้ราคาและก็ชอบเป็นกรณีพิเศษกับเหรียญอุดปืนเท่านั้นเองครับส่วนบล็อกอื่นเนี่ยผมตีราคาเป็นเหรียญทั่วไปนะครับ สำหรับคลิปนี้ครับจะมาสอนดูนะครับว่าอะไรที่เขาเรียกว่าบล็อกวงเดือนครับ ก่อนอื่นครับผมนำพระนะครับสององค์เข้ากล้องดิจิตอลไมโครสโคปก่อนนะครับผมก็ต้องย้ำอีกรอบครับแม้จะย้ำเป็นร้อยครั้งพันครั้งนะครับผมก็ต้องย้ำว่าวิธีการดูเนี่ยนะครับก็คือ หนึ่งนะครับบริเวณเม็ดพระศกเนี่ยครับจะมีรอยที่เป็นรอยบากนิดนึงนะครับเกิดจากการที่พิมพ์มีเนื้อเกินและพระจะเป็นอายุทำไมผมต้องย้ำอย่างนี้ครับเพราะว่าย้ำสิบรอบก็ยังมีคนมาถามดังนั้นผมย้ำทุกคลิปเลยแล้วกันนะครับ บริเวณปลายพระศกนะครับอ่าสังเกตดีๆนะครับนะจะมีเนื้อยุบลงไปนะครับบล็อกเนี่ยเป็นเนื้อเกินอ่าแต่ว่าพระเนี่ยเป็นเนื้อยุบระหว่างชั้นหนึ่งกับชั้นสองลองดูดีๆนะครับ อ่าส่วนใต้ฐานเนี่ย นะครับจะเป็นรอยขีดย้ำเลยนะครับผมย้ำเพราะว่าย้ำกี่รอบก็จะมีคนมาถามอ่ะผมเลยย้ำทุกคลิปนะครับต้องขอโทษจริงๆถ้าซ้ำนะครับคือใต้ฐานเนี่ยจะเป็นรอยขีดเห็นไหมครับผมให้ดูเป็นรอยขีดมีมากมีน้อยเป็นรอยขีดอาจจะไม่มีเลยแต่ขอบขอบจะเป็นรอยขีดหน่อยๆนะครับไม่เป็นเม็ดนะจำไว้นะไม่เป็นเม็ดเจอเป็นเม็ดกลมๆเมื่อไหร่เนี่ยปลอมทันทีนะครับอ่าคราวนี้เรามาเข้าสู่คำว่าทำไมก็ถึงเรียกว่าบล็อกวงเดือนครับ คุณลองสังเกตดูนะครับ มุมขวานะครับ เหรียญด้านหลังนะครับ ขวาด้านบนนะครับ คุณจะเห็นว่ามีรอยแบบขีดๆใช่ไหมครับ ตามรูปที่ผมให้ดูเนี่ยนะครับ เปรียบเสมือนเวลาเอาเลื่อยวงเดือนนะครับ ไปตัด ก็จะเป็นรอยกลมๆขีดๆอย่างเงี้ยนะครับ มุมซ้ายด้านล่างก็จะเป็นเช่นกัน จริงๆจะมีหลายมุมนะครับ ทั้งองค์พระ แต่ผมเน้นให้ดูนะครับ เน้นให้ดูเฉพาะรูปที่ผมให้ดูเนี่ย ซึ่งเป็นหลักมีทุกองค์นะครับ ต่างกับบล็อกทั่วไปก็ตรงที่บล็อกทั่วไปเห็นไหมครับ เวลาปั๊มมา ไม่มีรอยเป็นวงเดือนครับ ไม่มีรอยวงกลมใช่ไหม ด้านล่างก็ไม่มี อ่า ลักษณะนี้นะครับ ดูกันง่ายๆนะครับ คือผมกำลังจะบอกว่า บล็อกเนี่ยเขามีหลายบล็อกนะครับ ก็บางบล็อกเนี่ยก็จะเป็นวงเดือน บางบล็อกเป็นสิบตี บางบล็อกเป็นสายฝน มันมีหลายแบบนะครับ คุณต้องลองดู บางบล็อกเป็นอุดปืนนะครับ ก็ลองสังเกตดูตามมุมที่ผมให้ดูตามกล้องดิจิตอลไมโครสโคปเนี่ยนะครับ ว่าวงเดือนเนี่ยทำไมเขาถึงเรียกว่าวงเดือน ก็ว่าง่ายๆก็คือ เหมือนกับเลื่อยไปเลื่อยต้นไม้นะครับ จะมีวงกลมนะครับ ตามมุมต่างๆขององค์พระเนี่ย เราก็เรียกว่าบล็อกวงเดือนนะครับ <laughs> ครับ ขอบคุณมากครับที่ติดตามรับฟังร้านวันดีโสธรนะครับ อย่างไรก็รบกวนอย่างยิ่งเลยครับ รบกวนกดติดตาม กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราทำคลิปถัดไป สำหรับวันนี้ครับ เกี่ยวกับเรื่องเหรียญอาร์ม แปดสิบ ปีกรมตำรวจนะครับ บล็อกวงเดือนเป็นอย่างไรนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ